ขอเพลงถ่านไฟฉายตากบใช่ไหม ถ่านไฟฉายที่ดังเนี่ยมันมาตาแพะก่อนนะตราแพะ ถ่านไฟฉายตาห้าแพะ ขอแนะให้ท่านลองใช้แสงสว่างเจิดจ้านวลใย ตากบนี่ก็มีมีเพลงเขามีเมื่อก่อนจะโฆษณาสินค้าอะไรเนี่ยเขาใช้เป็นเพลงนะครับใช้เป็นเพลงนะครับใช้เป็นเพลงนะฮะ กบใช่ไหมครับ <laughs> เพื่อนผมทั่วไปใช้ถ่านไฟตรากบ ทั้งวิทยุและกระบอกไฟฉายคุณภาพมากมายสะดวกสบายแทนกบ ก็มีหลายอย่างวางกองเขากลับรับรองว่าต้องแพ้ตรากบ เหตุและผลเขาน่าฟังครับเขาให้ลองสดับนะท่านที่เคารพ <laughs> ก็ไอ้ตากบนี่มันมาข่มตาแพะครับ <laughs> ตาแพะเขาดังมาก่อนนะครับไอ้ตากบเนี่ยมันเพิ่งมัน ตาตาแพะนี่จะเป็นสีเหลืองๆถ่านตาแพะสีเหลืองๆตาห้าแพะนะครับ <laughs> ไอ้ถ่านตากบนี่มัน คนไม่ค่อยใช้คนไม่ค่อยรู้จักนะครับ ก็ไป ทำเพลงโฆษณาว่า ข่มตราแพะครับ <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็มีตรากระลอกมาอีกนะฮะตากระลอกนะครับแต่ว่า คนจะชอบใช้ถ่านไฟฉายตราห้าแพะครับ ถ้าพวกชาวไร่ชาวนาพรานป่าก็จะใช้ตา ตา ห้าแพะครับตาตาห้าแพะ